อาหูก่อนเรื่อตลาดอ้าวมาตัยนะทุกคนนะครับขอระทามได้บอกได้รับานะครับระพูดถามตรงเรื่องนาะ

โตอะระหาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหาโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุจีนังวัตเมตินังบาขวะปายาวะหังอิธานัง โอตุกอิมานิมะยังพันเตสังฆทานานิสัปปริวาลานิพิจุขสังฆะโอนชยามะสาธุโนพันเตพิจุสังโฆอิมานิสังฆทานานิสัปปาริวาลานิ ปฏิกันหาตุกกรรมหากังตีฆลาตังจิตายะสุขายะข้าแต่ผู้สองผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายกอน้อมถวายพระพุทธรูปพระไตาจิวร ัจจป,ปีดอกดอกไม้ทูบเทียนปัจจัยสี่เพื่อถวายสังฆทานเครื่องุอปโภคเครื่องบริโภคอ้อมของของบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อแผ่เมตตาถวายแด เจ้าฟ <Par sed mellan inander> ้าพระมหากษัตริย์เทเวาเอเตวาอิดามนดาอิดามันดาปูบาอาจารย์ กุคิดให้ญาตยายญาตยายญาติพี่น้องญาติพี่น้องตตูัวายตตูหมูร้ายสามีภรรยาสมีภรรยาุกปริวารปุบริวารยรักมคลรไรักนมงคลเจ้าคุณไทเจ้าไปเจ้าของที่เจ้าของทางเจ้าของทุ่งเจ้าของทุ่เจ้าของข้าเจ้าขอา เจ้าป่าเจ้าเขาผีย้าสีเลือนแม่ยานานายพญานานประตูเจ้ากรรมนายเวนเจ้าเวนตาสัพสัตทั้งหลายสัาพอปีญญาทั้งหลายที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีที่ร่วงรับไปแล้วก็ดี ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของข้าพเจ้าในดิตชาติา,าติปจุบัรชาติอนาคตชาติอาขอให้ท่านทั้งหลายจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในวันนี้ แม้นมีสิ่งหนึ่งประการใดขาดกปรปบข้องล่วงเกินท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงมาอาโหสวรีกรรมแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอายกรรมวัจีกรรมมาโนกรรมกรรมใด ที่ข้าพเจ้าได้สบประมาท่าทั้งต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีด้วยกายวาจาต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมเจ้าต่อพระสงฆ์เจ้าต่อเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสัพสัตทั้งหลายพระวิญญาณทั้งหลายจงมาอนุโมทนาบุญอาโหสิกรรมให้กันและกัน ยังมาส่งเสริมข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าของข้าพเจ้ากิจการงานของข้าพเจ้าที่อยู่ที่อาศัยของข้าพเจ้าจงมีความสุขมีความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาพละหมดเขาหมดโศก หมดโลกหมดแพ้หเหยียจดาาจังไรจุกิวาลาตีเจาละนานเธอ